ของจริงๆอ่ะเขาก็ยังไม่อ้างอำนาจพระพุทธเจ้าออกมาเต็มๆเลยนี่พูดจริงๆนะพระไตรปิฎกนะ ผมเลยขอบอกไว้เลยว่าถ้าใครจะไปนรกอ่ะให้ไปขอขมากรรมรูปรูปพระพุทธเจ้าก็ได้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปปั้นนี่ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้นะให้ไปให้ไปขอขมากรรมต่อหน้ารูปองค์นี้ก็ได้รูปแบบรูปก็ได้รูปพระองค์ไหนก็ได้นะไปขอขมากรรมไว้ถ้าเกิดว่าคนไปด่ารูปพระ เพราะว่ามันเป็นเหตุให้คนลงนรกเยอะ ตอนแรกผมก็คิดว่าคนลงนรกมีไม่มากเห็นได้มีเยอะเลยนะขอบคุณนะครับนะ ก็พิมพ์ชื่อเล่นเข้ามาเลยนะครับ จานเตอร์นะสวัสดีนะครับนะจานเตอร์นะถามได้ผมบอกไว้เลยนะถ้าใครแบบปามาสพระพุทธเจ้านะไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นพระรูปพระอริยเจ้าอะไรก็ตามเถอะ ไปขอขมากรรมรูปพระพุทธเจ้าไว้ก่อนหรือขอขมากรรมพระประธานโบสถ์ไว้ก่อนทำไมต้องขอขมากรรมเพราะว่าเป็นการประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน <coughs> โดยอัตโนมัติมันเป็นอเวจีนรกผมไม่อยากให้ไปกัน เพราะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยกล่าวไว้นานแล้วว่า ร่างกายของท่านที่ไม่ให้เผาเพราะว่าท่านเก็บไว้ให้คนมาขอขมากรรมท่านไม่อยากให้ ให้ลงนรกกันไปเพราะถ้าลงนรกไปมันไปเป็นหมื่นหมื่นปีไงเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองกลับกว่าจะได้กลับมาแล้ว โอ้โหพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไปตั้งสิบองค์แล้วอ่ะยังไม่ได้เจอพระพุทธเจ้าสักองค์เลยนี่เรื่องจริงนะเป็นบาปหนักนะ การปรามาสพระอริยเจ้าต่างๆเนี่ยที่ผมพูดไม่ได้อะไร ผมเตือนให้อยู่ในสติและความหวังดี อ่า การชำระหนี้สงฆ์ชำระได้กี่กี่ชาติครับ ได้ทุกชาติที่ที่เกิดมา คือได้ตลอดอ่ะการชำระหนี้สงฆ์หมายถึงว่าเราไปเอาของสงฆ์อะไรก็ตามน่ะ มาในอดีตอ่ะทั้งหมดอ่ะก็มีทำบุญอยู่เรื่อยๆนะแค่คิดเข้ากับจิตมาร ครับผมใช่มีคนเยอะที่ที่ที่ไปปรามาสพระรัตนตรัยผมเจอเยอะเลยช่วงหลังๆเนี่ย มันรู้สึกว่าเขาฟังไอ้พุทธวจนะแต่จริงๆมันไม่ได้เรียกว่าพุทธวจนะมันเรียกว่าพุทธวจนเพราะว่ามันไม่มีคำว่าพุทธวจนะมาตั้งแต่แรกแล้วนะคือพุทธวจนะเนี่ยมันไปแต่งเอาแล้วแต่งผิดพลาดแม้กระทั่งท่านพุทธทาสเองก็ยังลงนรกไปแล้ว พลตำรวจโทนายแพทย์สืบสงวนน่ะมาตามบอกว่าพญายมราชมาตามบอกว่าพระข้างล่างเขาต้องการเจอกับท่านหน่อย ก็แปลกใจพระมีพระข้างล่างด้วยเหรอพระในนรกปรากฏว่าลงไปข้างล่างก็ไปเจอ ไปเจออะไรไปเจอท่านพุทธทาสเข้า ท่านพุทธทาสบอกสอนผิดวิธีเลยต้องมาอยู่ที่นั่นนี่เรื่องจริงนะ ผมได้บอกเลยนะว่าใครไปใครก็ตามที่ไปด่าพระนะไปดูถูกพระ ไปด่าพระไปอะไรพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์หรือพระสมมุติสงฆ์ก็ตามเนี่ย ขอให้ไปขอขมากรรมต่อรูปพระไว้ก่อนนะแล้วแล้วพนมมือแล้วบอกว่าตั้งนะโมสามจบพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ หากข้าพเจ้าประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระพระปัจเจก